Are you ready? Yeah! chiangdao hundred Ultra Trail Presented by Decathlon. Five, four, three, two, one, go!
เป็นไงครับสัมภาษณ์บรรยากาศปล่อยตัว sweeper
สนุกดีครับ ครั้งแรกครับที่จะเป็น sweeper ก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับผม
หันมามะ สวัสดีครับ
น้องอยู่ประมาณกี่กิโลกิโลเมตรที่เท่าไหร่
ที่ไหนวะตอนนี้ หนึ่งจุดสี่
เดี๋ยวนะ
หนึ่งจุดห้า
หนึ่ง
โลครึ่งครับ
โลเกิงพี่
อ่าหนึ่งจุดห้าโอเคค่ะ
ครับ
นอกจากน้องคนไทยเมื่อกี้ก็มี Headquarter แจ้งมาว่ามีฝรั่งอีกคนหนึ่งเพิ่งกำลังมา <laughs> แต่เราไปช้าๆอยู่แล้วนะครับ Hello สวัสดีครับ
Go go go
เอาไม่ต้องตามกันแล้วไม่ต้องตามแล้ว <laughs> เชิญเลยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นักวิ่งคนสุดท้าย
จริงๆ
น่าจะเป็นคนสุดท้ายจริงๆแล้ว <laughs> พอดีเมื่อกี้
เอาคน
ฮะ
โอ้ยินมา
สตาฟมาบอกว่า
มันก็ใส่ลงลง
นักวิ่งเขานัด
มันมาจากหอยหยางไงกะ
นัดคน
เขาไปนัดนี่เองเขาไหวเหรอ
ขับรถ ไปรับ
รถ
รถ
ที่รีสอร์ทมาส่งก็โดน
ยกเลิก ที
คนขับรถเท ตอนแรกพวกเราก็ประชุมกันว่าเอ๊ะทำไง
มีพิรุธ
<laughs> ทำยังไงดี
เดี๋ยว
ก็ได้ข้อสรุปว่าถ้า
เดี๋ยวมีพิรุธนะละ
ถ้าเป็นผู้ชายพวกเราก็จะไม่รอพอดีว่า ส่วนกลางส่งรูปมาว่าเป็นผู้หญิงเราก็เลยตัดสินใจกันว่า
หรอ
รอ รอไม่พอ ลงไปรับด้วย <laughs> อากาศดีมากโอ้ หมอกกระจาย เย็นกำลังดีนะไม่ได้แบบหนาว เอา นักวิ่งผู้หญิงแคนาดาอยู่ข้างหน้า ถ้าเราประชุมกันแล้วว่า เรา ไม่รอแล้วเราจะ เราจะไล่แล้วล่ะเพราะว่า คิดไปคิดมาเรา ออกหลังจาก กลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเราออกหลังจากปล่อยตัว เกือบชั่วโมงแล้ว เพราะรอนักวิ่งสองคน ฉะนั้นเลยเปลี่ยนแผนว่า เรา ไปไล่เขาดีกว่า นี่แนะนำตัวหัวหน้าทีมเราก่อนนะครับวันนี้ พี่ใหญ่
ครับผม
เบิร์ดนะพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดครับชื่อเบิร์ดครับ
โสดนะครับ
โสดแต่ไม่ซิงครับผม
ใครสนใจติดต่อในเพจได้นะครับ
ว้าย ศูนย์แปดศูนย์ หกศูนย์สอง หกศูนย์หกหก ไอ ดี Line ไอ เดียเบิร์ด ไอ ดี อี เอ บี ไอ อาร์ ดี
ถึงทางแยกซ้าย ตอนนี้เรา เพิ่งมาได้สองโลกว่าเองนะ สวัสดีครับ
ตัว คือหมาตัว หนึ่ง
เข้าแล้วเหรอ
ตัวที่หนึ่ง อ่า
นี้
ที่หนึ่งโป่งแยงร้อย
สี่โลแล้ว
มาลงเลย
วิ่งถนนมาสี่โล ตัดเข้าทางเทรลแล้ว
ที่หนึ่งโป่งแยงร้อย
เริ่มไต่เนาะประมาณสองโลเกนแปดร้อยป่ะ ก็น่าจะเป็นช่วงนี้เนาะที่เขาว่า สองโลเกนประมาณแปดร้อยเป็นช่วง single track ขึ้นเขายาวๆถ้าหลุดนี้ไปก็
สบายแล้วล่ะ
สบายละ โอ้เอาเรื่องอยู่ช่วงนี้
พอได้พัก
กลายเป็นว่าพอเข้าทาง trail single track uphill นักวิ่งหาย ตอนแรกเห็นตอนแรกเห็นช้าๆพอ
เหนื่อยแล้วกู
uphill อ้าว sweeper ไล่ไม่ทัน สองโล ช่วงนี้นะ หมายถึงช่วง single track uphill ประมาณสองโล เพิ่งมาได้ โลเดียวเอง ก็ เห็นหลังแล้วตอนคือตอนเนี้ย น้อง นักวิ่งผู้หญิงแคนาดาเนาะ ที่มา ที่มาปล่อยตัวช้าสี่สิบนาทีเนาะ ตอนนี้ไล่ทัน น้องผู้ชาย
เฮ้
ตามหาตามหา
Are you okay? Okay, okay. ยกมือซ้ายดูสิ
sweeper หายหนึ่งคน
พี่ใหม่วางยา อะไร
ขึ้นมาถึงยอดแล้ว
ดาวโอ้ดาวยาวๆเลยพี่
ว้าวใช่ไง ว้าว ดู
พี่รอพี่เบิร์ดไหม
นี่ตอนนี้เราถึงยอด ประกาศไว้ตรงนี้ต่อไปนี้ tigerunn ตัวใครตัวมานะแยกนะครับ
จะกินเหล้า
ใครจะกินกิน ไม่ได้บังคับ เดี๋ยวมาโทษ
เนาะถ้าเป็น
เฮ้ยมา
ถ้าไปกินอย่างไอ้ถนนเนี่ยพี่เบิร์ดนี่ตาย
ตาย
อาสิบโล ตอนนี้แหละ ของแม่คณินมันก็เงี้ยแหละขึ้นสุดลงสุด ปีหน้าเจอกันนะครับเทพเสด็จไปไหม ครับ พื้นมันบางกว่า พื้นมันบางกว่ามูโคตรมู อันต่าง
หัวหน้าทีมเรามาแล้ว
อันนี้ เลี้ยงผาสปีดโกด
อัลตร้าอัลตร้านี่อ่ะน่ะ
เออเออเออ
โดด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 โชว์
โดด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 โชว์
แดดเริ่มมาแล้ว หมอกเริ่มหายแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในป่าเรายังไม่เห็น รอมุมเปิดกันนี่ก่อน
สบายเลยพี่
ออกมาจากทางเทรล อย่างที่ อาร์ ดี บอก ก็มีแค่ช่วงนี้แหละ พอออกมาได้ก็จะเป็น ทางถนน โรลลิ่งไป ก็สบายแล้ว ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ไอ้ที่
มันไม่หันเลยหัน
เห็นเห็นอยู่ เพื่อนดู แดดมาแล้ว
มาแล้วโว้ย
หมอกหายแล้วแดดมาแทน อ่ะ ทีนี้ อ่ะเราจะไป
อ๋อพี่ปล้นร้อยเหรอ พี่ปล้นร้อย
นี้เรากำลังจะไปเอ่อ สันปะเกียะ นึกตั้งนานเฮีย น่าอีกประมาณสองโล เราวิ่งอยู่ข้างหน้า อีกดู
โลเดียวพี่ถึงซีพีละ
เวลาดีอยู่ แอมไกลก็โลโลโลไปอ่ะ โลสองโลครับ
ครับสองโล จี พี
สวัสดีครับน้าเด่น
โอเคเจอกัน
ออกจากถนนคอนกรีตแล้ว ตัดเข้าทางเทรลเนาะ
เรื่อยเหมือนอะไรหนุ่ม
นี่ มี
สักสามน้ำ
มีเทคนิคอลให้เล่นเล็กๆ เห็นชาวบ้านบอกว่า สองวันก่อนฝนตก เรา มาเป็น sweeper งานนี้เพราะว่า จะได้ สำรวจเส้นทาง สำรวจเส้นทางเผื่อ รู้จะซ้ำกับ อาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้าเราจะมาคอเอ็ก แล้วว่าถ้ามันเป็น ทางแบบนี้นะถ้ามันเป็นเทคนิคอลนะ คอเอ็กนี่ cut off ยี่สิบแปดชั่วโมงเนาะ ถ้าเจอทางนี้ก็ ไม่รอดหรอกครับยี่สิบแปดชั่วโมง ให้ดู ยี่สิบแปดชั่วโมง จะไปรอดได้ยังไงเพื่อนๆ
ดอกไม้ดอกไม้รองเท้ามา
ว้าว ข้างล่างเป็นน้ำ
เฮ้ยทางเปิดใหม่เลย
<laughs> เปิดใหม่เลยครับ มันลื่นแล้ว เปิดทางใหม่เลย
ตกเดี๋ยวก็รู้
อาดีบอกไว้แล้วว่างานนี้คือถึงมีข้ามน้ำให้แต่เขามาทำสะพานไว้ให้ หมดทุกจุดแล้ว ดูแลใส่ใจนักวิ่งดีมาก นะครับ ข้างหน้ามีช่างภาพ
ทางมันมากครับ ทางมันมาก ไม่ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ปะ
เนี่ยขึ้นข้างบน
เออ เออ เดี๋ยวข้าม ข้ามสะพานแล้วก็อ่า
ไม่น้องขึ้นไปหากัน
อืม ก็ ครับ ก็ถือว่างานของ อ่า กลุ่มแม่คณินเนี่ยเขาทำก็ดูแลค่อนข้างดีครับ มีเชือกมีอะไรให้ แล้วก็ทำสะพาน ให้ ตรงไหนมันตรงไหนชันนี่เขา ก็ทำ
จริงจริงจริงเขาดูแลดีมาก
เอ่อทำเป็นขั้นบันได
ความปลอดภัยความปลอดภัย
ได้นะ
แล้วที่ไหนแบบขึ้นลื่นก็มีขั้นบันไดให้ให้ได้ได้
ดีกว่าลำปางเยอะเยอะ
ไปครับสู้ๆครับ
ขนาดนี้เขาลื่นน้อยกว่าเขายังมีเชือกแล้วก็
เขามีบันไดอ่ะ
ทางเขาก็ใช้จอบถากเป็นทางบันไดให้เนี่ย
ใช่ใช่ อย่างน้อยขอ save ไง
เออดีกว่าแม่ง
เนี่ย ทานประมาณนี่แหละแต่ว่ามัน มันไม่มีอะไรเลยมันลื่นด้วย
เออ ฝากถึงอาดีลำปางนะ มาดูงานแม่คณินได้
ชันพอๆกันน่ะชันเหมือนกันเลย แม่งเขาถากเป็นร่องให้เดิน
ดูแลนักวิ่งอย่างดี
ที่กาด อ๋อสบาย
มีช่วงให้พักหน่อยนะ โอเค งัดแล้วก็งัดต่อนิดหน่อย ลูกนี้
อ๋อเนี่ย
แต่ถ้าดูจากในนี้
อ๋อเนี่ยลูกเนี่ยค่ะ
งัดหน้าตั้งกันนะ โคตรเหม็นเลย
โคตรแมน
โอ้โห
น้องก็ซาจะ
เหี้ย
แซง หล่นแซงเอาแหม
เออแทนที่จะมาอยู่ข้างหลังก่อน
ไป ไปตัวจางเลยว่ะ
โดนลูกพี่วางยาซะแล้ว
เย้
ใช้อาวุธชีวภาพ ขมคอเลย ทีหลังจะตดบอกก่อนดีนะถอด อุ้ยเคี้ยเหม็นด้วย
ไปดีกว่า โดนโต๊ะได้ไหม พี่ก็เงือด
ก็นึกว่าอยู่ข้างบนจะไม่มา ดูแล้วมันก็เหมือนจะสุดแล้วนะ แต่ว่าในกราฟมันยังไม่สุดนะ
ไม่สุด
สวยดีสวยดีตรงนี้
สวยตรงไหนวะพี่
ป่า สวรรค์หน้า <laughs> ป่ายาคา นี่ตอนนี้ น่าจะ ขึ้นมา สุดยอดนี้ละดู มันต้องตัดออกไปถนนเนี่ยถึงจะเป็นเจอซีพีเนี่ยน่าจะตัดเนี่ย
ก็นี่ไงเพื่อนเนินนี่ก็ลงมาถึงแล้ว
เออ อีกนิดเดียวพี่ มา
โหนึกว่าจบละ ตายไปบอก
<laughs> อีกยอดนึง อันนี้แหละไม่หลอกอะ
เป็นอย่างเงี้ยเลยพี่
ส่งเสียงให้ดีใจหน่อย
เป็นอย่างเงี้ยแหละแม่คณิน จะสุดแต่ไม่สุด พี่ถามหาไอ้อ๋อย
สุดแล้ว
เดี๋ยวให้อ๋อยตามพาไป
น่าจะ
เลี้ยงแล้วข่าวสักสิบบาท
แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็น ขึ้น แบบโรลลิ่งอาจจะมีบางช่วงก็ นึกว่าจะหลอกให้งัดขึ้นอีก
บางอย่างมันมันต้องถ่ายเองว่า
ไม่
มารถมาที่ไหนนะ
ลงลง
อ้าว
ซี พี
sweeper ห้าสิบถึง ซี พี แล้วครับ
ถึง ซี พี แล้วครับ
ซี พี หนึ่งใช่ป่ะ
เอ หนึ่ง
sweeper ห้าสิบถึง ซี พี เอหนึ่ง
ที่
แล้วครับ
ตอนนี้เราออกมาจาก เอ หนึ่ง แล้ว ตามหลังแล้ววิ่ง คนสุดท้าย สักห้านาที เดี๋ยวอีกหน่อยใคร มาเที่ยวสัมปะเกียะสบายแล้ว ทาง กำลังเริ่มเริ่มทำ ถึงมีแดดนะแต่ว่าตอนนี้ร่มรื่นร่มรื่นอยู่ อากาศก็เย็นๆนะครับ รถหลังมา
ไม่รู้จะทำอะไรครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับ
ดอยหลวงอยู่ข้างหลังนะครับดอยหลวง แล้ววิ่งอยู่ข้างหน้านะครับ
เลย ไปเลย วิ่งเหรอ
ไม่รู้จะเล่นอะไร
ขอแรงเธอให้ไปสักที มันคงดีหากจะลืมรักฉัน
มีไฟ
เนี่ย บรรยากาศดีนะเนี่ย
น่าพาสาวแมวมาอยู่ในนี้
น่านั่งกินเหล้ามากนี่บรรยากาศดี
จะได้สาวแมวครับคน สองคน
ผมจะส่งคลิปนี้ให้ภรรยาคุณนะครับ โอ้เหมือนถ่ายทำอยู่ที่ เอ็ม บี เอ แล้วเนี่ย ตอนนี้เรากำลังตามผู้นำ กิติวัฒน์นะครับ ส้มแจก ส้มแจกฟรีสำหรับนักวิ่ง
หยิบได้หมดค่ะหยิบตรงไหนก็ได้นะ
ครับ
หยิบเลยค่ะ
ลูกในหวานครับ
มันอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ
<laughs>
หยิบเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ ทำช่วงเวลาสัมภาษณ์เพื่อนนักวิ่งบ้างดีกว่า สวัสดีครับ
ได้เลย ครับผม
ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อโหน่งครับผม
อ่า พี่โหน่งนะมาจากกรุงเทพ
ครับผม ใช่มาจากกรุงเทพครับผม
ครับ เป็นไงบ้างสนามที่นี่ครับ
โอ้ตอนแรกคิดว่ามาจะมี <laughs> มีเพื่อนมีลุงมีป้ามาเดินถ่ายรูปได้ได้
อ๋อ
<laughs> รอเพื่อน
ไม่ไม่มีนะ
ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยโหใช้ได้ครับเย็นสูงมาก
ตอน
ขึ้น ขึ้นโหดมากเลยครับ
อ่า
ลงน่าจะไม่ไหวแล้วครับ
อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว อีกสี่โลถึง
ครับ
ซี พี
ดีพีน่าจะดีค่ำ
อากาศดีไหมอากาศดีไหมครับ
โอ้ตอนเช้าดีมากครับตอนเช้าดีมาก เลยพอสายๆหน่อยก็คนละเรื่องเลย
กรุงเทพหนาวไหมครับ
กรุงเทพหนาวอยู่ช่วงไม่กี่วัน
นิดนึง
<laughs> ช่วงหนาวที่เป็นข่าวแป๊บๆแล้วก็หมดแล้วครับ
เออ
ก็ร้อนปกติครับ
ถือว่ามาเที่ยวครับ
ครับ enjoy ครับ
Enjoy ครับ Enjoy
ไม่ enjoy อะไรนะ
ดู
เจ็บเหรอ
ตอนนี้เจอ พี่นักวิ่ง เพิ่มเนาะ บาดเจ็บหรือเปล่า
เจ็บนะครับ
ครับ บาดเจ็บไหมครับพี่ ก็ตอนนี้ ออกมาจาก เอ สอง แล้วกำลังจะไป เอ หก มีได้ลูกค้าเพิ่มอีกหนึ่งท่าน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู สวยมากๆพญาเสือโคร่งออกแล้ว ว้าวดูเห็นปะ ว้าว โหเดี๋ยวดูข้างหน้าสวยกว่า ข้างหน้าสวยกว่าเมื่อกี้ เฮ้ยดู ว้าว เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆโคตรสวย ว้าว ว้าว โอ้พญาเสือโคร่งตรงนี้ออกแล้ว ว้าวว้าว เพื่อนนักวิ่ง โอ้นักท่องเที่ยวเพียบ เฮ้ ไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ซี พี เอ หก นะสันปาเกีย ก็ เป็นจุดคัทออฟแรกนะครับที่ เวลาบ่ายสองครึ่ง ให้ดูให้ดู นี่เป็นจุด กางเต็นท์ยอดฮิตนะนักท่องเที่ยวเยอะมากให้ดู อ่าไง ดอยหลวง ตอนนี้ออกมาจาก เอ หก แล้ว เวลา รัวสามโมงกว่า ไล่นักวิ่ง คนสุดท้ายบอกออกได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน อะไร เจอกันอีกที finish line อ่ะ ไม่มีคันละ
ถ้าเจอที่สวยๆก็จะถ่ายมาฝาก
ยาวๆเนี่ยช่วง ข้างบนเนี่ยสวยเพราะว่า มันจะเป็น ป่าสน ให้ดู
ถามไปเปิดผลหรอ
ว้าว เนี่ย ป่าสน
ผลไปไหน
tigerrunn in the jungle
จะtigerunn วิ่งคนเดียว ไอ้นี่
สนุกไหมครับ
ดูกันนะ
ไม่ผมกลัวเจ็บ แล้วก็กลัวมาหายกันความจริงนั่นต้องเฮ้ยเบิร์ด
ได้ รั่ว ไม่สวยเนาะ
ไม่ตัดออกนะครับ นินนินทาเสื้องานเขาผมไม่ตัดออกนะครับ
ว่า ก็พูดตามความจริงอะ ว่ามันไม่สวยเลยอะ
โอ้แดดมา โอ้ เย็นจนมือ นี่เลย
เอาประธาน
มือชา
นี่ขยันเช็คอินกันจัง
อ้าว
ประธาน
ไอ้ประธานขึ้นมาทางไหนเนี่ยประธาน
เอาไม่ได้ลงเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ลงเหรออ่า
ลงไหนครับ
ลงเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับ
อ๋อที่สุดย้อนมา
เจ็ดสิบ
ครับย้อนก่อนครับไปหาพี่ยักษ์ก่อนครับ
เบียร์หมดยัง
อ๋อ
เบียร์หมดยัง
อ๋อ
ไม่เติม
เจ็ดสิบย้อนมาแล้ว
แห่อยู่เนี่ย
ย้อนมาแล้วกลับไปใหม่เหรอ
มันใช่ครับแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อ
อ๋อ
สู้ๆครับสู้ๆ
สุดยอดมาก
จุ๊บจุ๊บ อู้ พญาเสือโคร่งนะ บวกกับป่าสนนะอืม สวยสวยสวย เริ่มมีพวกนักวิ่งเจ็ดสิบ สวนมา หลายคนละ คือ ห้าสิบลงมาทางนี้เนาะ เจ็ดสิบเขาไม่รู้ไปไหนมาเดี๋ยวเขาจะลงมา สวนกับเรา แล้วก็ไปกลับตัวที่ เอ หก แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมา ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ เป็นทางเดียวกับที่เรา เคยมาวิ่งเล่นเนาะ ที่ ขึ้นมาจาก ห้วย กุ๊กกับ แก่งกึด ผาสามเหลี่ยม ดีนะที่นี่ไม่มีทาก
เหมือนโฆษณา
แวบ ที่นี่ไม่มีทาก หนาวเกิน หนาวเกินทากไม่มา
เหรอ
กูมั่ว <laughs> อันนี้คือแยกที่จะไปผาสามเหลี่ยม ไปห้วยกุ๊กกับเนาะ แต่เราไม่ไปทางนี้เราจะไปทางนี้ อันนี้ครับเดี๋ยวเราต้องดาวลงตรงดาวฮิวลงตรงนี้นะครับ <laughs> โคตรโหดเลยเนี่ยตรืดเอาอะ ถ้าลงอย่างนี้มัน
งั้นกลับทางเดิมละ
โคตรโหด ดิ่งโคตร
ดิ่งพระสุธาชัดๆครับ
<laughs> ลงเงี้ยตรืด
ขอไปขึ้นได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
<laughs> พอกัน เพราะเข่าพังแน่แล้วลงดาวเนี่ย
<laughs> กิ้งเลยอ่ะ เฮ้ยแต่มันน่าลงนะน่าเล่นเหมือนกันนะ
มาดิ
ไม่เอาอ่ะ
ลงถ่ายให้
ไม่เอาเหนื่อยตอนขึ้น <laughs> มุมโดรนเนี่ยเขาเรียกว่ามุมโดรน เหมือนบินโดรน
เดินจับไข่ไม่งั้นไข่ดิ้น ไข่กางเกงในไม่ใส่ครับเลยแต่ทำเป็นล้วงกระเป๋าแล้วก็จับไว้
ตอนนี้ทำความ sweeper ช่วยเหลือนักวิ่งอยู่นะครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะครบรอบเนาะเราลองดูว่าเอาสักประมาณไหน
เนี่ย อ่า
ไม่ไม่เราเราไม่เราไม่รัดแน่นเกินไปนะครับ
ล็อกเข่าล็อกเข่าตอนนี้พี่ พี่เขามีปัญหาที่ที่เข่า
สวยงามมาก นี่ บ้านนี้วิวดีมากนี่ ให้ดูนะรุส ว้าวโอ้โหอลังอ่ะ ส้มแจกฟรีโอเคค่ะ
เป็นโฮมสเตย์ด้วย
โลที่สามสิบสี่ อีกห้าโลจะถึง ซี พี นะ จัดว่าเป็นสนามที่วิ่งสนุกถ้าวิ่งนะ เพราะสามารถวิ่งได้ไม่ได้ ไม่ยากเกินไป แสงสุดท้าย แสงสุดท้ายนะครับ อาทิตย์น่าจะตกละตอนนี้เราต้องเตรียม headlamp ก่อนที่ มันจะมืดเนาะเตรียมพร้อมไปก่อน เพื่อความต่อเนื่อง น่าเหลืออีกเหลือประมาณสองโลครับ ก็ตอนนี้ต้องเริ่มเปิดไฟละ ถึงมันจะยังมีแสงอยู่นะแต่ประมาณว่า ข้างล่างมัน ถ้าไม่มีไฟมันประมาณนี้ละถ้าไม่มีไฟ อันนี้ส่ง
เอาเอาเอาส้นเท้า
ได้ครับ
ส่งเพื่อนนักวิ่ง ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ อ่ะโชคดีโชคดี ก็ด้วยความว่าเจ็บ ไอ ที บี ความเร็วไม่ได้แล้วยังไงก็ไม่ทันแล้ว แล้วก็ อีกอย่างคือไฟก็ไม่มีด้วยครับมัน ไม่ไม่ไม่รอดนะครับ <laughs> โอเค ไป งั้นภารกิจเราก็คือเราต้อง เราต้อง ไปไล่คนสุดท้ายคนถัดไปให้เจอ เหนื่อยเราเลยทีนี้ไป โอเคไปเพื่อนๆตอนนี้เรา ตามมา จนเจอ เพื่อนนักวิ่ง
พี่เขาใจสู้พี่เขาใจสู้ใจสู้อยู่
อ่ะ คน คนสุดท้าย เห็นแสง ซี พี แล้ว เห็นไหม ตอนนี้ออกมา จาก เอ เจ็ด แล้วเนาะกำลังจะไป
กี่กิโลปะ
ดับเบิลยู สอง ประมาณเจ็ดโล รวมจนถึง เส้นก็อีกประมาณสิบสี่โล ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเนาะเพราะว่าจบที่
โอ้ยหนาว
ดับเบิลยู สอง เพราะว่า ดี เอ็น เอฟ กันหมด ทุกคน ระยะห้าสิบไม่มีใครไปต่อ
ภารกิจไม่สำเร็จเนอะเรา
เราก็เดี๋ยวเราก็แต่ว่าเราก็จะวิ่งกันต่อเข้าเส้นชัยเอง แต่จะไม่ไปตามรูทห้าสิบเราก็จะ ตัด ไปตามรูทร้อยอีกสามโล
โอ้โห
นักวิ่งร้อยนะ
เออ
สุดยอด
อีกสามกิโล
สุดยอดสุดยอด
อย่างไว สิบห้าสิบหกชั่วโมงเองนะเนี่ยคน
อืม
เสร็จสิ้นภารกิจ
จบ
จบแล้วถึงหน้างานแล้ว เป็น sweeper ระยะเต็ม ห้าสิบ อย่าหาทำนะ
อย่าหาทำนะครับ เต็มรูท
ไปยะ
สุดยอด
ฝากด้วยคนไปรับปากเขาไว้อะแล้วก็ตัวเองก็ไม่มา เข้าเส้นไหมไป
โอ้มาพอดีเลย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากถ่ายรูปกับพี่ๆอ่ะ
ได้ครับได้ได้ได้ เย้
ผู้ดูแลผู้ดูแล
จบแล้วจบแล้ว
มา หลายโลเลย
โอเคตรงไหน น้องอยากถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยว